นี่คือจุดเริ่มต้นของการเล่น TikTok ค่ะ นั่นคือเราต้องรู้ว่าพันธกิจหรือเป้าหมายของ TikTok คืออะไร ซึ่งเขาเขียนไว้ในหลักเกณฑ์ปฏิบัติชุมชนในส่วนของคำนำ มีเนื้อหาว่า TikTok มีเป้าหมายในการทำให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นพื้นที่ปลอดภัยและสร้างความสุขสำหรับทุกคนค่ะ โดยให้เหล่าผู้เล่นได้เห็นโลกรอบตัวเรา และสามารถติดต่อกับผู้คนทั่วโลก โดยเขาจะให้ความสำคัญสูงสุดเรื่องความปลอดภัย ให้คนใน TikTok เนี่ยแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ โดย TikTok เขาเชื่อว่าถ้าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย เหล่าผู้เล่นเนี่ยก็จะแสดงความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่และเปิดเผย หลักเกณฑ์ชุมชนของ TikTok มีผลบังคับใช้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีชื่อเสียงแค่ไหน มีผู้ติดตามมากเท่าไหร่ ทุกคนต้องใช้หลักเกณฑ์นี้ทั้งหมดค่ะ โดย TikTok จะใช้ระบบ AI นะคะ ก็คือเทคโนโลยี ร่วมกับทีมปฏิบัติงานของทาง TikTok เองในการคัดกรอง แต่เขาก็สนับสนุนให้พวกเรานะคะ เหล่าผู้เล่นรายงานบัญชีที่ตรวจสอบพบว่าผิดกฎ โดยเขาก็จะมีฟีเจอร์ให้เราเข้าไปรายงานโดยเฉพาะอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเจ้าของช่องมั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไร เราก็สามารถที่จะเข้าไปร้องขออุทธรณ์ต่อทาง TikTok ได้เช่นกัน โทษที่ TikTok สามารถทำได้นั่นก็คือการลบคลิปวิดีโอ การลบรูปภาพ เสียงบันทึก ลิงก์ความคิดเห็นต่างๆ การแบนชั่วคราว รวมไปถึงการแบนถาวรค่ะ ถ้าคุณทำผิดกฎที่ร้ายแรงและเป็นอันตรายต่อชีวิต บนแพลตฟอร์ม TikTok และแพลตฟอร์มอื่น รวมถึงความประพฤติในโลกออฟไลน์ เขาก็จะรายงานต่อหน่วยงานทางกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณทำเนื้อหาที่ผิดหลักเกณฑ์ของชุมชน แต่อาจเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน เช่น เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาสารคดีวิทยาศาสตร์ TikTok ก็จะอนุโลมให้ค่ะ แต่ก็จะมีข้อความเตือนบนคลิปของคุณ หลักเกณฑ์ชุมชนของ TikTok จะปรับปรุงตลอด เพื่อให้ควบคู่ไปกับพฤติกรรมและความเสี่ยงใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในความมุ่งมั่นของ TikTok จะทำให้เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และสร้างความสุขสำหรับทุกคนค่ะ และในคลิปต่อไปนะคะ พบกับหลักเกณฑ์ปฏิบัติชุมชน หรือกฎชุมชนของ TikTok ข้อที่ 1 ค่ะ